แดนและแพทตี้คอนเฟิร์มแล้วได้ลูกแฝดสมใจอยากเป็นคุณพ่อ ดีใจน้ำตาคลอเบ้า แดนและแพทตี้คอนเฟิร์มแล้วได้ลูกแฝดสมใจอยากเป็นคุณพ่อ ดีใจน้ำตาคลอเบ้า คุณแม่แพ้ท้องหนักอารมณ์แปรปรวน เผยเบบีแข็งแรงดี เซอร์ไพรส์ครอบครัวหนักมาก ทำเอาคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง แดนวรเวชกับแพทตี้อังศุมาลินถึงกับร้องลั่นน้ำตาแทบแตก หลังออกมาแจ้งข่าวดี มีเบบีคนแรกอย่างเป็นทางการ ผ่านทางช่อง YouTube โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ปล่อยให้แฟนๆได้แอบลุ้นว่าเป็นฝาแฝดหรือไม่ ล่าสุดทั้งคู่ได้ประกาศข่าวดีอีกครั้งผ่านทางช่อง YouTube ว่าสรุปมีเบบีกี่คน โดยได้เผยว่าคุณหมอได้มีการอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว พบว่าได้ลูกแฝดจริงๆ สมใจอยากคุณพ่อ ตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจของเด็กทั้งคู่ปกติ แข็งแรงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่น่ามีอะไรต้องห่วง เพราะว่าไม่มีเลือดออกที่ไหนแล้ว ด้านสาวแพตตี้บอกช่วงนี้เริ่มแพ้ท้องหนักมาก กลืนไม่ลงกินอะไรไม่ค่อยได้ กินนิดหน่อยก็จะอ้วก บวกกับฮอร์โมนอารมณ์ก็เปลี่ยน ทำให้มีอาการนอย ร้องไห้ สรุปแล้วแดนและแพตตี้ได้ลูกแฝด ซึ่งลูกทั้งสองคนแข็งแรงดีมากๆ ซึ่งก็มีแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย